รถ Toyota Camry แจ้งซ่อมอาการซ้ายขวาเย็นไม่เท่ากันนะครับ ตอนนี้ก็ test โดยการเปิดฮีตเตอร์ทั้งซ้ายขวาเลย นะครับ จะได้ดูว่าถ้าฮีตเตอร์ร้อนเท่ากันแล้วพอเปิด AC ความเย็นซ้ายขวาจะเป็นยังไงนะฮะ ถ้า servo เสียนะครับ อาจเป็นสาเหตุทำให้ซ้ายขวาเย็นไม่เท่ากันได้ ตอนนี้ก็ test โดยการปิด AC ก่อนนะครับ
ทางด้านฝั่งคนขับค่ะ ได้อยู่ที่ 40 องศา ฝั่งคนนั่งอยู่ที่ 58 องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆภายนอกก็อยู่ที่ 31-32 องศาค่ะ
เขาก็ว่าเขากดแบบเป็นหรือว่ามันไปล็อกอะไรอย่างว่า
บะเกียวบะเกียว อันนี้เขาจะเปิดละ เดี๋ยวเขาจะปิดให้มันเป็น low ปิดให้มันเป็น low เลยนะครับ แล้วคราวนี้เราจะเปิด AC ละ อุณหภูมิหน้าปัดรายงานไว้ที่ 32 องศานะครับ ที่ร้านก็ 32 องศาครับ
ตอนนี้ด้านในจัดการเปิด AC เรียบร้อยนะคะ การทำงานค่ะ เดินเบา ด้านโลอยู่ที่ 30 ไฮอยู่ที่ 200 ค่ะ เดี๋ยววัดความเย็นออกจากช่องลมนะคะ
ฝั่งคนนั่งจะฮ้อนกว่า
ฝั่งคน
ฝั่งคนขับเย็น
ขับตอนนี้ลงมาที่ 23 ฝั่งคนนั่งอยู่ที่ 36 ค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิฝั่งคนขับได้อยู่ที่ 15 องศาค่ะ ฝั่งคนนั่งได้อยู่ที่ 29 องศา
เติมไม่หนึ่งขีด
ก็เดี๋ยวปล่อยน้ำยาแอร์เข้าในระบบค่ะ
เดี๋ยวนี้มันขึ้นไปติด แล้ววันนี้มัน
ฉันน้ำยาแอร์เข้าในระบบ 1 ขีดนะคะเดินเบาค่ะ
ถ้าเอาวาง
ด้านโลอยู่ที่ 40 ไฮอยู่ที่
เอาล็อกห้อง
275 ค่ะ
แล้วก็มานั่ง
ค่ะความร้อนสูง
รับของมัน ใจหายเราเนาะ
อุณหภูมิภายในรถตอนนี้ฝั่งคนขับลงมาที่ 11 ฝั่งคนนั่งลงมาที่
เป็นคนฟังถ้าเขาเป็นคนที่
12 องศาค่ะ
ไปงานที่งานใหม่แต่งงานเลยต้องฝีมือหน่อย
ถ้าจะเอาไว้ให้ดูอ่ะ มันต้อง
ที่ฝั่งที่ฮ้อนจะเป็นฝั่งคนนั่ง แต่ฮ้อนเขาวาง